ฮะสวัสดีครับวันนี้มาเจอกันอีกครั้งกับผมโอ๊คในเกม Feeding Frenzy น่าจะเป็น part จบแล้วนะครับผม น่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วเพราะว่าดูจากด่านที่เหลือ เราเหลือแค่ 8 ด่านสุดท้ายแต่ผมคิดว่าไอ้8ด่านสุดท้ายเนี้ยน่าจะเป็นอะไรที่แบบว่า ยากที่สุด นะครับผมยากที่แบบสุดๆแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยกับด่านนี้นะครับ All View นะครับ เป็นปลาวาฬนะไม่ใช่ปลาโลมาเป็นปลาวาฬ นะครับผมเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าปลาวาฬตัวนี้จะเป็นยังไงด่านจะเป็นยังไง ไม่กล้ากระดิกเลยครับพี่น้องตอนนี้ มีฉลามด้วย มีฉลามโอ้โหแล้วฉลามเยอะด้วยนะ เยอะไม่พอว่ายเร็วด้วยดิ โอ้ยทูน่าชอบตามทูน่ามันชอบตาม โอ้ยอย่าหนีบอย่าหนีบอย่าหนีบเราตายมาแล้วรอบนึงเมื่อด่านนู้น ตายแบบโดนหอยหนีบเนี่ย เงียบเข้าไปเงียบเข้าไป เราเริ่มมาออกสู่ทะเลอันกว้างใหญ่มากขึ้น เป็นโซนสุดท้ายแล้ว โอเคไอ้ทูน่ามาทูน่ามาไปไหนล่ะ ดูดมันเข้ามานั่นแหละ ช่วงนี้ต้องสอยตัวเพิ่มเยอะๆสอยเยอะๆเลยตัวเพิ่มเนี่ย เฮ้ยปลาเขียวอย่าปลาเขียว โอ้ยเราก็มึนเหมือนกัน ปลาเขียวปลาเขียว เอาเฮ้ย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 อย่าตามมาสิอย่าตามอย่าตามอย่าตามฉลามอย่าตาม ยิ่งหวาดเสียวอยู่ โอเคได้โล่แล้วเนาะ ก็คือโดนเราโดนแดกได้ทีนึง ฟิวนั่นแหละ อีกนิดเดียว ฉลามมาเลยฉลาม เข้ามาเลยฉลาม แดกแม่งให้หมดแล้วฉลามมากินแม่งให้หมด ผมไม่ค่อยชอบ speed bonus เลยว่ะเพราะว่ามัน บางทีมันก็เร็วเกินจนผมควบคุมไม่ได้อะ แดกแม่งให้หมดเลยฉลามแดกแม่งหมด กินแม่งให้หมดเลย โอเคไปไปฮึบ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 โอ้ยบางทีก็เยอะไปนะ ด่านแรกเคลียร์ เหลือ7ด่านนะ ด่านสุดท้ายมันก็คงไม่ยากครับไม่ใช่มันก็คงไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก นะครับผม โอ้ย Stage 34 Midway Crossing Crossing อีกแล้วเหรอ อย่าบอกนะว่าเป็นไอ้ด่านแบบนั้นน่ะไอ้ที่เป็นมีปลาเยอะๆวิ่งแบบว่ายน้ำสวนทางกันเยอะๆอะ ยัมมี ผมว่าใช่ แน่ๆเลยกูว่าแล้ว crossing เนี่ยชัวร์เลย เฮ้ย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 ตามมาทำไมเฮ้ย เป็นด่านที่ ไม่กล้ากระดิกไปไหนเลย อันนี้อะไรอ่ะคูณ2โอ้ ผมเกลียดอีทูน่า2ตัวนี้มากเลยว่ะ ปึ๊บ เนี่ยด่านแบบนี้ยากเอาเจอ โอ้ยจะไปเอาโล่ซะหน่อย หลุดไปละโล่ ทำไมฉลามมันตามวะ ฉลามกับทูน่าเนี่ยตาม เนี่ย มันจะเอาอีก มึนละสิมึนละสิ ฮึบโอ้โหลงไม่ทันวะ โอ้ยว่ายน้ำลงไม่ทัน เอาไม่ใจเย็น อย่าไปเก็บของมาก เก็บปลาดีกว่า อ๋อนี่แหละที่ผมต้องการ อย่างน้อยก็ถ้าเกิดโดนแดกก็ยังรอดอยู่ยังรอดชีวิตอยู่ เนี่ยผมบอกแล้วด่านแบบนี้ยาก crossing เนี่ย เพราะว่ามันเหมือนกับไอ้ด่านนั้นน่ะด่านที่มัน ปลาหลายๆตัวว่ายน้ำสวนกัน นั่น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 คิดจะทำอะไรคิดจะทำอะไร เฮ้ยมันกลับขึ้นมาได้ไงวะ โอ้ยตกใจอ่ะ โอ้ยแม่เจ้า อย่างน้อยกินไอ้ตัวนี้ได้ก็ยังดี ขวางหูขวางตาเหลือเกินเนี่ย มาดิทูน่าเลยมาดิทูน่าไปไหนหมดล่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ผมได้ยินเสียงระเบิดหรือเปล่าโอ้ย ชิบหาย ไม่กล้าไปไหนเลยวะ เอาเลยเว้ยแล้วใครมาทิ้งระเบิดไว้แถวนี้เนี่ย ฉลามฉลามอย่ากวนตีนอย่าฉลามอย่า โอ้โอ้ เมื่อกี้นี่ว่ายหนีแบบสุดแรงอะ ใช้ความเร็วสูงสุดเลยในการว่ายหนีเมื่อกี้ โอ้ย โอเค อย่าโดนระเบิดกับอย่าโดนหอยหนีบก็พอละ นั่นแหละได้ตัวเพิ่มด้วยแดกแม่งเลยฉลาม เฮ้ยอย่าลงมาใกล้สิ โอ้ตายไป2ตัวเลยเว้ย แต่ว่าตัวเพิ่มเหมือน เรายังมีเยอะอยู่เนาะ ไม่เป็นไร Love Canal อะไรวะ ไม่กล้ากระดิกเลยตอนนี้ ไม่กล้ากระดิกไปไหนเลยตอนนี้ นั่นโอ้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  แต่หนีก็หนีเร็วไม่ได้ เดี๋ยวไปจ้าเอตัวอื่นอีก ซวยกว่าเก่าอีกทีโอ้โห ไม่นะ แบบนี้ไม่เอานะ โอ้โหให้ตายเถอะ กระดิกไปไหนไม่ได้เลยเว้ย กระดิกไปไหนไม่ได้เลยเว้ย รึบโอ้อุ้ย อุ้ย ของเห็นของข้างบนโอ้โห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  ว่ายน้ำนี่แบบฝ่าดงมากๆอ่ะ ฉลามมาอีกแล้ว มา แทบไม่มีปลาเล็กปลาน้อยให้กินเลยวะ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะได้แล้วเว้ย อย่านะอย่าโดนแดกก่อนนะ โอ้ย ระดับปานกลางผมก็โอเคแล้วอะ ตกใจนึกว่าฉลามมา <laughs> บึ้มนั่นแหละ งึบ อย่าไปอยู่ริมๆเลยน่ากลัว นั่นนั่นแน่นั่นแน่ ฉลามฉลามมีว่ายไปว่ายโอ้มีว่ายไปว่ายกลับด้วยนะ เฮ้ย มองตัวไหนก็มองเป็นฉลามหมดแล้วตอนนี้ โอ้โหโอ้โห สอยหมดกลุ่มอะเมื่อกี้ และแดกเข้าไป แน่ โอเคด่านนี้ยังง่ายกว่าโอ้ วัดโถ จะรอดอยู่แล้วไปโดนระเบิดอีก โดดเข้ามา อยู่ข้างล่างก็ได้วะ อยู่ข้างบนก็เจอระเบิดอีก กะว่าจะไม่ตายแล้วนะว่าจะไม่แล้วนะ ว่าจะไม่ตายแม่งกระดันตายอีกปะโถเอ้ย New Skin Server ใหม่แก Deep Sea ทะเลลึก ด่านต่อไปเป็นยังไงอ่ะ แล้วด่านสุดท้ายมันจะโหดขนาดไหนวะเนี่ยนี่ขนาดแค่ด่านพวกนี้เองนะ บาราคูด้ามาอีกแล้วกูละเกียดมึงจังเลยวะ ไอ้ปลานั่นน่ะ ที่ผมเอาไปทำเป็นรูปภาพไอเนี่ย ภาพปกในคลิปแรกอะ ปลาหานั่นน่ะไอที่ มีสัญญาณเตือนอะ โบนัสเหรอโอเคจะได้ไม่ต้องกลัวมาก แงบ อ๋อ เป็นเวอร์ชั่นตัวเล็ก โอเคผมก็ตกใจนะว่าจะ ไปดูดไอ้นี่มันทำไมเหรอ ดึงดึงดึงโอ้อยู่ข้างบน ปะโถอยู่ข้างบนก็ไม่บอกบึ๊บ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 แงบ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 ไปแงบไป แดกทั้งหมด แงบแงบเข้าไป โอ้ ฮึบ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 จะทันไหมเนี่ย ไม่ทันว่ะโอ้ ไปกินปลาเขียวอีก แล้วมันไปไหนหมดวะเนี่ย เก็บตัวเพิ่มก็ได้วะไม่เป็นไร อู้ขาด7ตัวเอง เหมือนเวลามันให้มันนิดเดียวเอง ไม่เป็นไรเนาะ กินไม่ทันไม่ทันจริงๆ โอเค Merry-go-round เอาแล้วไง King Shark มาแล้วเนี่ย Shark เหมือนมันจะพุ่งไอฉลามตัวนี้มันจะพุ่งมาฆ่าเราอย่างรวดเร็ว ต้องซ่อโอ้โหระเบิดอีกแล้ว ต้องใช้ระเบิดในการป้องกันตัว ไม่กล้าไปไหนเลยวะ ไปเก็บไอ้นี้หน่อย นั่นแหละ ค่อยๆต้องค่อยๆก้าวค่อยๆว่ายทีละนิดทีละนิดทีละนิดทีละหน่อย ต้องค่อยๆว่ายค่อยๆว่าย อย่างนั้นแหละอย่างนั้น ทูน่าโดนระเบิดเด็ดบึ้มไปซะ ค่อยๆว่ายค่อยๆว่าย เรามีโล่อยู่ใช่ไหมเนี่ยมันมีวิ่งวิ่งเนี่ย ดีแล้วจะได้วางใจไปนิดนึง มาแกทูน่าทูน่าทูน่าไม่เอานะทูน่านะ ไอ้แล้วสรุปคือ King Shark ยังไม่มาใช่ไหม ฉลามใหญ่เลยอะ จะตามขึ้นมาทำไมล่ะพี่ ฮึบ ดีมาก เป็นระดับนี้ก็โอเคแล้ว ดีก็เป็นไอตัวจิ๋วเลย ตัวจิ๋วนี่แบบ โอ้ลำบากใจ ขึ้นไปหน่อยดิไปตรงที่มันมีหมู่ปลาเยอะเนี่ยนั่นแหละ เก็บตัวเพิ่มไม่เยอะเดี๋ยวหลังๆตายอีกเยอะ ตัวเพิ่มเนี่ยเก็บไปเลย โอเค ระเบิดอย่ามานะ ปกติแล้วก็ไม่ชอบอยู่บนนะ โอ้ย ไปดูฉลามมาทำไมวะนั่นนะ โอ้เมื่อกี้โคตรตกใจอะแม่งเหมือนเป็นดูฉลามเข้ามาด้วย โอ้ย ใจหายหมด เงียบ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  ดูดเข้ามา โอ้ เอาอีกแล้ว ดีนะเวลาตายมันแค่แบบว่า ย้อนกลับมาสถานะล่าสุด ถ้าเกิดตายแล้วเริ่มใหม่ตั้งแต่ตัวเปียกนี่คือแบบโอ้ไม่เล่นแล้ว ปึ๊บ ระเบิดอย่าลงมาอย่าลงมาลึกสิ โอ้ กินให้หมด อยู่ล่างก็ได้วะ อยู่บนก็เจอระเบิดอีก โอ้ยหนักใจ โอ้ อย่าโดนอย่าโดนโอ้ย เกือบแล้วเกือบแล้ว แม่งไปติดพิษแล้วก็ ว่ายเข้าไปในหอยอีก โอ้ยใจหายใจคว่ำนะเมื่อกี้ เหลือกี่ด่านวะเนี่ย Shark Reef in dangerous water Smaller fish ไม่รู้สินะ แต่ด่านนี้คิดว่าไม่ใช่ง่ายๆแล้ว น่าจะของจริงละ ฉลามใหญ่อะจะมายังวะ ยังโอ้โอ้โอ้ยแล้วมันจะว่ายขึ้นมาทำไมเนี่ย โอ้ เมื่อกี้นี่ก็อุตส่าห์หนีแล้วหนีอีกยังจะโดนอีก จะว่ายกลับใช่ไหมนายกูว่าแล้วไง เฮ้ย โหไม่มีที่ปลอดภัยเลยจริงๆว่ะ ขอโล่หน่อยขอเอาละอึ๊บอึ๊บอึ๊บ ตัวเพิ่มมา ไอ้นี่ไอ้ ปึ๊บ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  ออกมาห่างหน่อยอย่าไปอยู่ริมอยู่ริมไม่ดี เนี่ยจะว่ายกลับใช่ไหมนะกูว่าแล้ว ไอ้ปลาพวกนี้นี่ อีกหน่อยอีกหน่อย จะได้ละ โอ้ยไปไหนไม่ได้เลยเว้ยเฮ้ย พื้นที่ในการหนีนี่มีจำกัดมากๆอ่ะ นะอย่าแน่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  อีกนิดเดียว โอเคอย่างน้อยก็ยังมีโล่อยู่เนอะ ไอชิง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 มาละ โอ้โหรอดได้ไงวะเมื่อกี้ฉลามแม่งงาบเราแล้ว มาเลยมาเลย โอ้ทูน่าเป็นฝูงเลยปึ๊บนั่นแหละ ฮึบ โอเคกวาดให้หมด ขอโล่หน่อย แสดงว่าอุ้ย นั่นโอ้โดนกัดไปแล้วนี่ โอเค เข้าใจละเก็ตละ โดนกัดไปแล้วไงโล่ก็เลยหาย ปึ๊บเอาไว้ใกล้แล้วอีกนิดเดียว จะกินฉลามได้แล้ว มา จะหนีไปไหน จะหนีไปไหนฉลาม มาให้หมดเลยฉลามมาเข้ามาที ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคกวาดให้หมดฝูงกวาดหมดฝูง ปึ๊บ ไปไหนหมดล่ะโอเคหมดแล้วใช่ไหม ช่วงหลังๆนี่คือแบบ ทุกด่านนี่คือต้องมีการตายเกิดขึ้นใช่ไหมเนี่ย โอ้ยตายละ อีกสองด่านอีกสองด่าน Minefield Bonus Stage ใช่ไหม อ๋ออันนี้เก็บดาวโอเคโอเค ขอตัวเพิ่มเยอะๆเลยเพราะว่าด่านต่อไปมันเป็นด่านสุดท้ายแล้วไง ตึ๊บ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 ปึ๊บ ปึ๊บ เยอะๆเยอะๆเลยเยอะๆเลย ตัวเพิ่มขอเยอะๆขอเยอะๆเอออย่าว่ายขึ้นไปเร็วสิ ข้างบนมีระเบิด ต้องเก็บแม่งตั้งแต่ล่างๆอ่ะ ปึ๊บปึ๊บ ตัวเพิ่มมาเยอะ อีก10อันอีก10อันอยู่ไหนวะ9 8 7 6 5 4 3 2 1อีกอันเดียวอีกอันเดียว อยู่ไหนวะโอ้มันขึ้นไปแล้วนี่หว่า ขึ้นไปแล้วอ่ะ ทำไงอ่ะ นี่ไงปึ๊บโอเคโหจะเก็บ ตัวเพิ่มอีกอันหนึ่งซะหน่อย13ตัวนี้มีพอสำหรับด่านสุดท้ายไหมเนี่ย ด่านสุดท้ายแล้ว Shark King The Final Showdown Use Shield Bubble and Jellyfish to protect against the Shark King นั่นไง โอ้โห ตัวเท่านี้เลยเหรอ โอ้ย เอ้ย แล้วมันไม่มีตรงไม่มีเตือนให้เลยเหรอเนี่ย ปกติมันจะมีเสียงซาว เตือนว่ากำลังมานี่ไงเนี่ยมันจะต้องมีแบบนี้แล้วเมื่อกี้มันไม่มีเลยอะ หรือว่ามันว่ายกลับมาวะ ใช่ไหม มาอีกแล้วมันมาอยู่ไหนวะ หาไม่เจอคุณนั่นไงเห็นละเห็นละผมเห็นละ Jellyfish Jellyfish คือแมงกะพรุน ต้องใช้แมงกะพรุนในการป้องกันตัว แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะมาทางไหนอะ เนี่ยมาอีกแล้วเนี่ย เกลียดอีทูน่านี่มากเลยว่ะ แน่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  อู้ แม่เจ้าโว้ย แม่เจ้าโว้ยมาอีกแล้วไหนวะ เอ้ย อย่าตามมาสิไอ้ทูน่าเนี่ยอย่าตามมา นั่นไง กูอยู่ข้างบนมึงก็มาข้างบนอีก โอเค ค่อยๆไปค่อยๆไปอย่ารีบอย่ารีบ มองหามันดีๆมาอีกแล้ว ขึ้นไปข้างบนอย่ามาอยู่ข้างล่างกับเรา แล้ว jellyfish แงบ ไม่โดนอ่ะมันไม่โดนมันอ่ะ เฮ้ย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้เฮ้ยเอาแล้วทำไมมันไม่ไปไหนหรือวะนั่นอ่ะ มาอีกแล้วเว้ย ต้องรีบ โอ้เวละเวละมันมาทางนี้ด้วย เวละไง ฮึบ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  โอ้อย่านะอีกนิดเดียวขออัพก็อัพขั้นหน่อยขออัพขั้นหน่อยฮึบ แม่เจ้า อยากไปเก็บมากเลยนั่นน่ะ เก็บปุ๊บน่าจะโตได้เลยอ่ะ ซึ่งก็โอ้ย ทูน่าอย่าสิจ๊ะ อย่าสิจ๊ะทูน่า สองตัวเลยชิบหายสามเลย ทำไงวะเนี่ย เมื่อไหร่จะโต ขอร้องก็โตเถอะ ไหนวะ อยู่ไหนวะ ได้ยินซาวแต่หาตัวไม่เจอ นั่นไงอยู่ข้างบนอย่าลงมา โอ้ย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  แงบเข้าไป มันไม่ไปไหนเว้ย มันไม่ไปมันไม่ไปด้วย มันไม่ไปด้วย กลัวแบบว่ายขึ้นไปปุ๊บเจอนี่ไงมันกำลังจะบอกว่าว่ายขึ้นไปปุ๊บเจอเลยอะไรเงี้ย โอ้ยอันตรายอันตราย ค่อยๆไป อยู่ไหนวะโอ้ข้างล่าง ไหนอะ ได้ยินเสียงแต่ไม่รู้ เสียงอะได้ยินแต่ไม่รู้ตัวอยู่ไหนโอ้นี่ไงอยู่นี่ไง มึงอย่าว่ายขึ้นมาเชียวนะ จะได้แดกฉลามนะครับพี่น้องครับ เอาแมงกะพรุนต้องป้องกันตัวเองไว้ ตามที่หินมันบอก เอ้ยแดก Shark King ได้แล้ว มา Shark King ไปไหนวะแดกแม่งเลย ไหน อยู่ไหนล่ะ มา โอ้แค้นมากเลยขอบอก แดกแม่งเลย อย่าโดนหอยหนีบก็พอแล้วจริงๆ ถ้าคือแบบ แดก Shark King ได้แต่มาโดนหอยหนีบตายนี่คือจะตายแบบโง่มากอะ แงบ มาดิแงบอุ้ย ไม่เป็นไรโดนอะไรก็สบายแล้วตอนนี้ชิวๆชิวๆแล้วชิวๆมาดิ เอ้ย เอ้ยพอดูดแล้วเหลือตัวเล็กเหรอ หรือว่ามันอุ้ยอะไรมาแงบแงบอะไร เราตัวใหญ่กว่าเว้ย แล้วทำไมมันโตช้าจังเลยวะเนี่ย อะไรไปไหนจ๊ะ ไปไหนจ๊ะ ไหนวะอุ๊ นาว เสียง คือถ้าเกิดเป็นเสียงแบบเมื่อกี้ดังกรอบเมื่อกี้ โดนหอยนี่ตาย Shark King เอ้ย แดกแม่งเลยตัวใหญ่นะ โธ่ ตัวใหญ่ก็ไม่กลัวแล้วตอนนี้ ตัวเท่าไหร่ก็ไม่กลัวแล้ว ไอตอนเราตัวเล็กนี่แบบ ใจจะขาด ไปไหนล่ะ มารอแดกแม่งเลยเอ้า ข้างหลัง ไหนวะ เห็นมีปิ๊งปิ๊งแต่ว่า หาตัวไม่เจอ นี่ไง มาดิ เอ้า ตายโง่แก Shark King ข้าคือเจ้าแห่งท้องทะเล <laughs> แดกแม่งเลย แล้วทำไมผมรู้สึกว่าเกตไอ หลอดมันเต็มช้ามากเลย เฮ้ย เมื่อกี้2ตัวเลยหรือเปล่าวะนั่นน่ะ ย่อแดกเข้ามา ไหนวะมาดิ โอ้ มันผมว่ามันมีมากกว่า1ตัวแล้วอะ นี่ยังดีนะมันมาตอนที่เราตัวใหญ่แล้วถ้าเกิดมันมาตอนที่เราแบบ ตัวเล็กอยู่อย่างนี้นี่ชิบหายเลยนะเนี่ย จะไปไหน มาเข้าปากพอดี แดกแม่ง ก็คือช่วงนี้คือเกรดจะขึ้นช้าสุดแล้วใช่ไหม อย่าตายก็พอว่างั้นเถอะ อย่าตายเพราะหอยอ่ะ ถ้าเกิดตายเพราะหอยก็คือต้องมาเริ่มไอ้ตรงขีดนั้นใหม่โอเค stage clear โอ้ยพระเจ้า แดก Shark King ไป28ตัว อร่อยเหาะเลย Congratulations นะครับ เคลียร์แล้ว You have defeated the Shark King. You have reached the top of the food chain. โอเค คุณได้อยู่บนสุดใน ห่วงโซ่อาหาร นะครับผม อะไรวะเนี่ย การผจญภัยมันยังไม่จบ อ๋อ จะโหมดจับเวลาใช่ไหมก็ผมก็ไม่รู้จะได้เล่นหรือเปล่านะ เพราะว่าแค่โหมดนี้มันก็ยากพออยู่แล้ว นะครับผม โอเค You can unlock all six of skin saver. You have ต้องกินปลา10,000ตัวหรือยังไง นะครับผม โอเค ช่างมัน เดี๋ยวนะมันมีพวกไอ้นี่ไหม Screen Saver ตรงไหนของมันวะ เออ ช่างหัวมันเถอะนะครับผมก็จบลงแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับเกมนี้ เคลียร์ Shark King ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ จบ ครั้งนี้มันตั้งแต่ด่านไหนถึงด่านไหนวะ33ถึง40นะครับผม โอเค ก็เคลียร์ไปแล้วเรียบร้อย โอเค ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมผลงานของผมนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคราวหน้า ไม่รู้จะหยิบเกมอะไรมาเล่นอีกนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันตอนนู้นเนาะ ก็ น่าจะหยิบไอ้นี่มาเล่นแล้ว Horror RPG Maker นะครับ เพราะว่าผมตั้งใจไว้ว่า ผมจะเอามาเล่นตอนที่ได้ 100 Subscriber ขึ้นไปนะครับ ผมก็ ตั้งใจไว้นานแล้ว และตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับ ณ ปัจจุบันที่ผมเล่นอยู่เนี่ย ยอด sub รู้สึกจะ103มั้ง โอเค เดี๋ยวคราวหน้าไว้เจอกันในเกม Horror RPG Maker นะครับผม โอเคสำหรับครั้งนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย